เหรอ
อ้าวก็วางของเนี่ยจะ
จะย้าย
โอเคโอเคโอเค
อยู่นู่นมั้ง
อ้าวทำไมมันเหมือนมันพอดีอะ
ก็ตอนแรกมันมันมีห้าอ่างเออหมวยกับเอ็มเอ้ย
อ้าวก็ตอนแรกเอมกับหมวยอยู่ด้วยกัน
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรพูดได้
อ้าวเหรอ
เออ
ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันน่ะ
น้ำก็คิดว่าทำไมทำไมมันลดลงวะ
ถ้าอยู่ด้วยกันเราไม่เคยสังเกตกันอ่ะก็อย่าใช้ชีวิตร่วมกันเลย
ก็ไม่ค่อยจะสนใจไงไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อุ้ยนึกว่าจะเอาอะไรมาตีหัววิ่งหนี
ไม่หรอกก็เข้าใจแล้วไง
พี่พาพี่ พี่
พี่ขอหน่อยดิ เห็น ก็ถ้าเราไม่สนใจกันใช่ป่ะน้ำก็โอเคก็เป็นอย่างนี้แหละก็ได้
อ่ะ
แค่นี้แหละหมวยเราสลับอ่างกันเถอะ นี่เราจริงจังอะยกอ่างกันมายกอ่าง
เออ
มา
ขุด
อ่ะยังยังยังไม่รู้ตัวอีกจบมหาลัยแล้ว
อ่ะก็เราจะสลับอ่างกับหมวย
อ่ะยังยังยัง
พี่เอง
ยังอีกอ่ะ
พี่คะอ่างมันสลับไม่ได้อะค่ะ
โอ้พี่เขาก็จะบอกว่าน้องคะน้องก็แค่
ทีมงานคะ